สวัสดีค่ะ โป๊ะจนได้ เจนนี่ BLACKPINK ถูกพบที่งานปาร์ตี้ฮาโลวีนของซุปตาร์ระดับโลก หลังจากที่ก่อนหน้านี้บนแพลตฟอร์มอินสตาแกรมของเจนนี่ได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์รูปถ่ายบางส่วน เผยความสวยน่ารัก พร้อมเครื่องประดับงูสีทองบนผมของเธอ ให้แฟนๆได้เห็นหวีดกัน เป็นการฉลองวันฮาโลวีน จนล่าสุดในคืนวันที่ 31 ตุลาคม 2021 ก็ทำเอาแฟนๆฮือฮากันอีกครั้ง เมื่อมีคนตาดีไปเห็นไอดอลสาวเจนนี่ BLACKPINK ในงานปาร์ตี้วันฮาโลวีนของเคนเดล เจนเนอร์ เซเลบสาวตัวแม่แห่งฮอลลีวูด ซึ่งแน่นอนว่างานนี้มีแต่เหล่าเซเลบคนดังมากมายที่ได้เข้าร่วมงาน โดยชื่อแขกที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมพิเศษนี้ ก็จะมีจัสติน บีเบอร์ เฮลี่ บีเบอร์ เดอะวีคเอนด์ โดจาแคท อารีอานา แกรนเด เจนนี่ BLACKPINK และอีกมากมาย ในขณะที่เจนนี่ BLACKPINK ไม่ได้แชร์ภาพจากงานปาร์ตี้ฮาโลวีน แต่เธอกลับถูกพบเห็นบนสตอรี่จากคนดังต่างๆมากมาย เผยให้เห็นภาพของเจนนี่สุดแซ่บ สวมชุดนักเรียน แต่งเป็นโกโกะยูบาริ ตัวละครจากภาพยนตร์เรื่องคิวบิล ที่เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าแซ่บมาก และนี่ค่ะก็เป็นภาพโมเมนต์บรรยากาศในงานฮาโลวีนของเคนเดล เจนเนอร์ เซเลบสาวตัวแม่แห่งฮอลลีวูด ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชม ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ